รักใคร บูมอะไร ขอเสียงดังๆหน่อยเลย โอ้โห เพราะเทพบุตรของพี่มาขึ้นเวทีมา
ฮัลโหลครับ ตื่นกันเช้ามากเลยฮะ ผมยังวอร์มเสียงไม่เสร็จเลยฮะ
เชิญค่ะ ว้าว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 ขอเสียงอีกครั้งให้สหรัฐหน่อยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เบาเบามากขอดังกว่านี้ ดังดังเลิศบ้างน้องบูม
ครับก็
เมื่อวานก็เหนื่อยวันนี้ก็เช้า
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นแต่ว่าเป็นบรรยากาศที่ผมอยากเห็นเหมือนกันครับผม แต่ว่าคือผมยังเสียงผมมันไม่ตื่นอ่ะ ผมพยายามวอร์มอยู่บนรถอยู่
ไม่เป็นไรวันนี้กันเองกันเอง
ทุกคนต้องช่วยร้องนะครับ คือต้องบอกว่างานวันนี้เป็นงานแบบชิลๆกันเองนะครับ
เดี๋ยวพาลงไปค่ะพี่อูไม่ต้องห่วงวันนี้เราจะพาน้องไปทั่วทุกพื้นที่เลยแต่ก่อนเดี๋ยวเราไปฟังน้องโชว์เรามาพูดกันถึงเรื่องอัลบั้มก่อนเป็นยังไงบ้างกับอัลบั้มแรกในชีวิต
ได้เดี๋ยว ผมเดินลงไปฮะ ครับ รู้สึก เท่มากครับ แล้วก็ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนผม แล้วมันก็เลยมีอัลบั้มอันนี้ออกมานะครับ ชื่อว่า My Boom นะครับ ก็ ข้างในอัลบั้มนี่ก็ มีเพลงอยู่ประมาณ 8 เพลงนะครับ
อ่าฮะ
ทุกคนนี้เพิ่งได้วันนี้ครั้งแรกเลยป่ะครับ
คือทุกคนที่มาวันนี้คือตั้งใจมาให้บูมเซ็นกับมือ
อ๋อ ก็คือยังไม่มีใครแกะใช้ใช่ไหมครับ
เลย ยังไม่มีแต่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวพี่บอลแกะให้ดูนี่เป็นของพี่บอลเองเนาะ
นี่ลองดูฮะลองดู เหรอฮะคือมันจะมีแผ่นซีดีด้วย
อันนี้คืออะไรคะน้องบูมอันนี้คืออะไร
ใช่ อันนี้ใช่ไหมครับ นี่เป็นซองคอลลาเจนฮะ <laughs> ไม่ใช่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 
นี่อ่ะมันจะมีแบบนี้
ใช่คือมันก็จะเป็นลูกเล่นนะครับ แต่ละอันว่ามันทำอะไรได้บ้าง ก็ทุกคนต้องลองไปแกะดูนะครับ
คือถามว่ามันคุ้มค่าไหมมันคุ้มนะ
คือในนี้คือมันจะมีซีดีใช่ไหมครับซีดีหนึ่งใช่ แล้วคือในซีดีเนี่ย คือมันจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา แต่ว่าใครที่ซื้อก็จะได้ฟังไปครับ ใช่ ก็ ชื่อเพลงว่าเพลงอะไรนะครับอ๋อ <laughs> ชื่อเพลงว่า ผมอ๋อทุกคนยังไม่เคยเห็นชื่อเพลงใช่ไหมโอเค ถ้างั้นผมใบ้ให้ครับ คือชื่อเพลงมี3ตัวอักษรครับ คือตัวแรกเป็นคอควายแล้วก็ปิดท้ายด้วยยอยักษ์ครับ
เฮ้ย ไอ
จริงๆจริงๆจริงๆ
เดี๋ยวเรามาดูกัน อะไรนะอะไรนะ คอยต่อไปเถอะ
ถูกต้องคอยครับคอย ชื่อเพลงว่าคอยครับ
รู้ได้ยังไงอ่ะ อันนี้คือการเดา
ใช่โอ้ผมใบ้ขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวข้างล่างมีใครอยากถามคำถามอะไรเกี่ยวกับอัลบั้มนี้น้องไหมฮะยกมือถามได้นะครับเดี๋ยวพี่ฟ้าครับพี่บอลรบกวนหน่อยจ้ะ
ครับ ถามได้นะครับ ราคาเท่าไหร่ ลดได้ไหมอย่างนี้เหรอ
ใครมีคำถามถามได้เลยนะคะอยากถามอะไรน้องไหม
ถามได้นะฮะ
มีใครอยากถามไหมคะยกมือเดี๋ยวฟ้าเอาไมค์ไปให้
นี่
โอเคค่ะ
เป็นโอกาสที่จะได้คุยกับน้องแล้วนะ
อัลบั้มนี้น้องบูมมีส่วนในการคิดหรือว่า
ครับ
คิดคอนเซ็ปต์ตัวอัลบั้มหรือว่าเพลงมากน้อยแค่ไหน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นี่ผมจะได้ present นะครับ สำหรับอัลบั้มนี้ใช่ไหมครับคือมันจะ แบบว่าแสดงความเป็นตัวตนของผมแล้วกันครับเพราะว่าแบบว่าคือที่มันจะเป็นแบบห้องห้องอย่างเงี้ยครับคือมันเหมือนแบบคือแบบห้องห้องนอนผมครับแบบที่บ้านผมใช่คือมันจะเป็นเหมือนกิจวัตรประจำวันอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะรกๆหน่อยครับแต่ว่า ไม่แต่ว่ามันเป็นแบบสกปรกแบบศิลปะครับในห้องผม ถึงมันสกปรกแต่ว่าเป็นสกปรกแบบมีศิลปะ ใช่มันก็จะรกๆแบบสวยๆหน่อยฮะใช่มันก็จะมีความเป็นตัวผมแบบ My Boom อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันจะมีแบบแบ่งเป็นห้องแบบมันจะมีเกมมีห้องโซฟามีมุมแต่ว่ามุมอ่านหนังสือนี่ <laughs> มันอาจจะไม่ใช่ตัวผมเท่าไหร่แต่ว่า ก็เป็นห้องหนึ่งที่ควรมีนะฮะ แล้วก็มีที่รีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้พ่อกับแม่ทำไปครับตรงนี้ใช่
ของคุณแม่นั่นเอง
ใช่ครับ
อ่ะใครมีคำถาม
โอเคค่ะมีใครมีคำถามอีกไหมคะ
ถามได้นะ
ถามได้นะครับถามได้นะครับดูก่อนได้ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีใครจะถามคำถามน้องไหมคะ
ผมรู้มันเช้าครับแต่ว่าถามได้ครับถามอะไรก็ได้ครับ
อ่ะ งั้นพี่ฟ้าถาม
ฮะ
พี่ฟ้าจะถามว่าในอัลบั้มอะ
ครับผม
แฟนคลับคือส่วนไหนในห้องน้องบูม
โอ้ ห้องน้ำเลยเหรอฮะห้องน้ำไม่มีในนี้นะฮะ แฟนคลับคือส่วนไหนนะฮะ โอ้โหเป็นคำถามที่ยากครับแต่ว่าน่าตอบเหมือนกัน
ดีๆนะบูม
นี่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  อ๋อไม่ใต้เตียงนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พี่กัวพี่กัวครับพี่กัวคือตุ๊กตาผมครับนี่เพราะว่าตุ๊กตาผมเนี่ยก็จะอยู่กับผมมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับแบบว่าไม่ว่าผมจะอยู่ในช่วงเวลาไหนไอเนี่ยครับพี่กัวเนี่ยก็ยังอยู่ครับก็เปรียบเหมือนแฟนคลับครับผมที่อยู่กับผม ผมเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกแต่ว่าประมาณนี้
วันนี้ถูกใจตบมือหน่อยจ้า
นี่ ถูกใจต้องตบมือนะ
โอเคค่ะ
มีอะไรขายของอีกไหมฮะ
มีใครถามอะไรอีกไหม
มีคำถามอีกไหมคะถามได้นะคะ
มีใครถามอะไรอีก
ถามได้ครับ
อ่ะ
อะไรนะคะ
พี่อูถาม
ใครตั้งชื่ออัลบั้ม My Boom คะ
คือจริงๆแล้วสำหรับชื่ออัลบั้มเนี่ยที่แรกผมจะตั้งชื่อว่าบูมแมลงครับ ที่แมลงแปลว่าแมลงที่มันมีปีกบินๆนะครับ แล้วผมคิดว่าจะตัดส่วนหัวผมไปแปะตรงตัวแมลงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคือไอเดียผมมันไม่ผ่านนะ <laughs> พี่เขาก็เลยไม่อนุมัติเท่าไหร่แต่ว่า <laughs> ก็ไม่น่าผ่านเท่าไหร่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นแมลงวัน
อ่ะ
ช่องวัน
ช่องวันบูมแมลงวัน
ใช่
ครบเลยนั่นแหละครับก็สุดท้ายแล้วมันก็มาจบที่ My Boom ครับเพราะว่าพวกพี่ๆเขาก็แบบอยากให้แบบแสดงถึงความเป็นตัวตนผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมาจบที่ My Boom
โอเคค่ะ
ครับผม
มีคำถามอีกไหมคะ สามารถพูดคุยถามน้องได้นะคะ หรือว่ามีใครอยากจะบอกอะไรน้องบูมหรือเปล่ากับวันสำคัญวันนี้ที่เป็นวันที่แบบเราจะได้เห็นอัลบั้ม
ครับ วันสำคัญ วันสำคัญเลยเหรอครับ
<laughs> เป็นวันสำคัญไงเออ
ครับผม ทุกคนแล้วกันครับว่าทุกคนพอจะจำเนื้อเพลงมันได้หรือเปล่าฮะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ร้องนานแล้วฮะ เหรอฮะ รู้ไหมครับเพลงอะไรถ้าเพลงเอาเพลงแรกเลย สุดยอดฮะขอบคุณครับกินน้ำดีกว่า ยังไม่ได้ร้องฮะ ทุกคนจำเนื้อได้ใช่ไหมฮะ ทุกคน ในบางครั้ง เหมือนเธอทำว่าเธอนั้นแค่ คอยดูแลทุกอย่าง คอยห่วงใยไม่ห่างเลยสักครั้ง แต่บางครั้ง ฉันก็ยังไม่ค่อยแน่ใจ ว่าสายตาที่ให้กันรอยยิ้มและความสำคัญ ไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ได้เจอทุกคนช่วยพูดมาสักคำได้ไหม ฉันไม่รู้เธอคิดยังไงหรือว่าฉันไม่ได้อยู่ในสายตา แค่เธอนั้นพูดออกมา โอ้ ช่วยพูดมาสักคำได้ไหม ถ้าเธอไม่ได้คิดอะไรก็จะไปให้ไกลจากสายตา ไม่มาให้เธอต้องเห็นหน้าลงไปดีกว่าฮะ ทุกคนช่วยแรปนะฮะอยากรู้ว่าทุกคนยังแรปได้หรือเปล่าฮะ ไป ฉันเองก็ยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องอะไรทำไมต้องตามใจเธอในทุกๆความรักเอ่ยบอกฉันที่ดูเหมือนเธอจะมีใจตั้งแต่รองเท้าคู่นั้นที่ใส่มาคู่กันตุ๊กตาบอกให้ฉันซื้อให้หน่อยนะเราก็รีบไปหาแต่พอมาถึงเวลาต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองว่าไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียวที่ให้เธอมา ช่วยพูดมาสักคำได้ไหม ฉันไม่รู้เธอคิดอย่างไรหรือว่าฉันไม่ได้อยู่ในสายตา แค่เธอนั้นพูดออกมา โอ้ ช่วยพูดมาสักคำได้ไหม ถ้าเธอไม่ได้คิดอะไรก็จะไปให้ไกลจากสายตา ไม่มาให้เธอต้องเห็นหน้า ไม่มาให้กวนใจอยากห้ามตัวเองเหลือเกินแต่ก็พลาดให้เธอทุกทีปล่อยเธอไปมันคงไม่ดีอยู่อย่างนี้ไปก่อนก็แล้วกันคิดถึงเรื่องเธอเท่าไรมันก็อึดอัดไปทั้งหัวใจแต่ฉันไม่สนแค่ขอได้รักกับเธอก็ยอมอยู่เรื่อยไป ขอบคุณฮะ โห ไม่ได้ร้องนานแล้วมันรู้สึกร้องยากมากเลยเพลงนี้ ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะ วอร์มเสียงก่อน ก็เพลงนี้พี่หนุ่มเป็นคนแต่งด้วยครับต้องขอบคุณพี่หนุ่มด้วยครับ นี่วันนี้ร้องเต็มแม็กเลยมีใครตามไปตอนเย็นไหมฮะ มีไหมฮะ อ๋อไปกันใช่ไหมฮะ เอากลับบ้านเหรอฮะ ไปเถอะ ครับ เออให้แน่นอนฮะบอกเลยทุกคนสามารถไปครับ ดีดีฮะ ผมแต่ว่าผมไม่ไป ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นแหละฮะถ้าเธอไม่ได้คิดอะไรครับเพลงแรกในชีวิตครับผม วันนี้ผมเตรียมมา3เพลงนะฮะ มีแค่นั้นก็มากพอด้วยอ่ะไหนขอลอง ทดสอบว่าทุกคนจำชื่อเพลงผมได้ไหมชื่อเพลงแรกเพลงอะไรนะฮะ เพลงที่สอง เฮ้ยทุกคนอย่างเงียบใจคอไม่ดีฮะทุกคนอย่างเงียบถ้าเธอยังไหว เพลงที่สี่ฮะ เพลงที่ห้าครับผม เต็มแม็กเต็มแม็ก อ๋อใช่ใช่ใช่ฉันไม่ฟังเพลงเออว่า ฉันไม่เป็นแบบนี้ก่อนนี่ว่าโอ้ใช่ใช่ฉันไม่เป็นคนแบบนี้ก่อน สวยแล้วผมโดนเป่าแล้ว ฉันไม่เป็นคนแบบนี้ เต็มแม็ก เพลงสุดท้าย คอยเอ้ยมีเหตุผลที่เรารักกันด้วย ครับผม เข้าใจได้ครับเพิ่งตื่น อากาศก็ค่อนข้างร้อนฮะทุกคนระวัง heat stroke นะฮะ ระวังนะดื่มน้ำเยอะๆครับผม ใช่ผมบอกตัวเองดื่มน้ำเยอะๆโอเค ร้องเพลงท่ามกลางร้านวินเทจวินเทจแบบนี้ มีความสังกะสีใช่ไหมครับเขาเรียกว่าสังกะสีป่ะฮะ อืม โอเค เนี่ยครับ feel แฟนครับทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วครับคงไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มใช่ไหมครับ ในช่วงสมัยมัธยมนะครับผมก็ ครับก็ทุกเพลงที่ผมแต่งก็จะดำเนินเรื่องมาจากชีวิตจริงด้วยฮะ ครับไม่เขินที่ต้องมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ เพราะปกติจะอยู่คนเดียวครับจริงๆแม่ก็ไม่บอกพ่อก็ไม่บอกครับ <laughs> แต่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วครับผม ก็โอ้โห แต่แปลกจริงครับบรรยากาศวันนี้ผมเพิ่งเคยร้องเพลงแบบนี้แล้วก็เวลานี้เหมือนกันครับ แล้วแบบผมแปลกใจที่ทุกคนก็คือตื่นกันมาด้วยมีใครบ้านไกลไหมฮะ เหรอฮะ เหรอฮะถ้าลาดพร้าวมาจากนี่ไกลใช่ไหมครับ เพราะว่า ผมอยู่ลาดพร้าว ฉะเชิงเทราเลยเหรอฮะมีใครมาจากต่างจังหวัดไหมครับ ฮะ เหรอฮะโอ้มีคนมาจากอุบลด้วยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับแต่ว่าผมไม่มีค่าน้ำมันให้นะ <laughs> ขออภัยฮะ เหรอฮะ นั่นแหละครับโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากที่มาครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเซ็นอัลบั้มให้ครับแล้วก็ให้ทุกคนไปenjoy นะครับกับอัลบั้ม มีเพลงให้ฟังตั้ง8เพลงเนี่ยโอเคเพลงต่อไปทุกคนน่าจะเรียกร้องกันมาเยอะเหมือนกันครับก็สภาพเสียงคือตอน ยังไม่เที่ยงครับก็ น่าจะอันตรายพอสมควรนะสำหรับเพลงนี้แต่ว่าก็จะทำเพื่อทุกคนครับผม เธอ อาจจะเคยเจอคนที่เขาเสียใจ เธอจะกลัวที่เห็นความรักมันทำร้ายใคร นั่นไม่ใช่เรื่องของเราใคร จากกันไปเพราะวันเวลา เปลี่ยนใจไปเพียงแค่มีใครอีกคนเข้ามา แต่ฉันไม่ใช่แบบเขา ไม่มีคำสัญญาให้เธอฉันว่าไม่สำคัญ แค่อยากบอกเธอนั้นให้รู้เอาไว้ ร้องได้ช่วยร้องนะครับทุกคนฮะ ฉันมันเป็นคนแบบนี้รักใครแล้วก็รักฝังใจ รักเธอไปแล้วทั้งใจแม้พรุ่งนี้ฉันกับเธอจะต้องห่างไกลใจยังคงใกล้เธอ ฉันไม่มีวันเป็นของใคร เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานว่าให้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ โหร้องยากมาก เธอหากในวันนี้เธอยังไม่แน่ใจ ให้เวลาได้ช่วยตอบเธอให้เธอมั่นใจ ว่าฉันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่มีคำสัญญาให้เธอ ฉันว่าไม่สำคัญ แค่อยากบอกเธอนั้นให้รู้เอาไว้ ฉันมันเป็นคนแบบนี้รักใครแล้วก็รักฝังใจ รักเธอไปแล้วทั้งใจแม้พรุ่งนี้ฉันกับเธอจะต้องห่างไกลใจยังคงใกล้เธอ ฉันไม่มีวันเป็นของใคร เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานให้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานให้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยน เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยน ใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เหตุผลอะไรที่ทำให้เรารักกัน ยังจำได้ทุกครั้งไม่ว่าตอนไหน ทุกช่วงเวลาที่มันมีความหมายและแม้จะมีบางครั้งหากต้องร่ำลาแต่งดงามพอให้นอนหลับตานึกถึงกันอยู่ในใจฉันมานานไม่เคยเลือนลางหายไป คงเพราะว่าเราเกิดมาเพื่อพบกัน โอ้ ขอบคุณครับโอ้แต่จริงๆ request ได้นะครับผมร้องได้หมดนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับไม่คือผมพยายามจะบอกว่าถ้าใครอยากให้ร้องเพลงแต่ว่าไม่อยากจ่ายตังค์ก็ได้นะครับชิลนะชิลแบบให้ผมร้องได้เลยฮะ อ๋อเหรอโอ้โหถ้างั้นต้องฉีกแบ่งกันทุกคนเลยนะตายแล้วขอบคุณครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนใจดีครับใครให้ร้องอะไรก็ร้องครับ ชิวๆครับผม
งั้นพี่ขอได้เปล่า ที่ได้ไปอ่ะ
ขอเพลงเหรอขอเงิน
ขอเงิน
โอ้ผมว่าไม่ใจดีแล้วดีกว่าหยอกหยอก ครับ มี request ไหมครับคือกิจกรรมต่อไปมันคืออะไรนะครับคือการเซ็นใช่ไหมครับ
เซ็นอัลบั้มใช่ค่ะ
แต่ว่ามีใครอยากให้ร้องอะไรไหมครับ
ยังพอมีเวลาอยู่มีใครอยากฟังน้องร้องเพลงไหนไหมคะ
โอ้โห
เพลงฝรั่ง
เพลงฝรั่งเหรอฮะ
A ถึง Z
A ถึง Z ได้ไหมฮะ
อ่า
Happy Birthday เหรอฮะ ผมอยากร้องเพลงเกาหลีมากเลยอะผมอยากฝึกอะ ไม่รู้เออผมอยากร้องเพลง Ditto มากเลยผมเห็นพี่เติร์ด Tilly Birds ร้องแล้วแบบอยากฝึกเลยอะไม่แต่ผมยังร้องไม่เป็นนะ ฮะ หยดน้ำตา ยังไม่เคยฝึกร้องเลยฮะ แต่ว่าผมเคยฟังแล้วแต่ยังไม่เคยฝึกร้องเลย จัดไป ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อุ้ยผมกลัวร้องไม่ถูกแล้วโดนด่า นะฮะ งั้นเดี๋ยวผมลองซุยๆไปนะฮะ รอแป๊บนึงนะ ใช่ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ น่าจะยากกว่าเนาะ
เป็นความคิดที่ดีเลยค่ะ เปิดเพลงเต้นได้ไหมอ่ะ เออ อยู่ดิ
เดี๋ยวนะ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 ทุกคนไม่รีบใช่ไหมครับ โอ้โหไม่เฮนจูอะไรเนี่ย Stay in the middle like you a little don't want no riddle my head you say that โอ้ยเดี๋ยวผมไปฝึกกัน
บูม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 หันซ้ายดูด้วยบูมหันซ้ายดูด้วย
นี่ คนนี้คือเขาคือสายเกาหลีโดยแท้ทรูขออภัยครับพี่นกเล็กเดี๋ยวผมไปฝึกก่อนนะ ขออภัยฮะ